อ๋อวันนี้ครับเราไม่ได้ไปเหรอ
พี่เปิ้ล record ไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกมันจะได้ ซีนที่ห้อง จะได้วิ่งที่ห้องจบไปเลย สบายแอร์ก็เย็น
ครับ ผมส่ง ครับ ผมส่งเอาหัวข้อเลย
พี่ขอมองตรงนี้ด้วยครับ
ผมทำอะไร ถ่ายรูปแล้วเสร็จ ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินมายื่นคำร้องต่อปปช.ก็สืบเนื่องจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัย นะครับ
ไม่ ไม่ไม่ลงต่ำ
คุณ ศักดิ์สยามชิดชอบเมื่อวันที่ 17 มกราที่ผ่านมา โดยมติเสียงส่วนใหญ่คือ 7-1 นะครับให้ความ เป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยามสิ้นสุดลงนะฮะเนื่องจากฝ่าฝืน รัฐธรรมนูญมาตรา 187 ประกอบพรบว่าด้วยการจัดการหุ้นส่วน นะครับและหุ้นของรัฐมนตรีปี 2543 มาตรา 4 อนุมาตรา 1 นะครับงั้นการสิ้นสุดของความเป็น ตำแหน่งรัฐมนตรีจึงต้องสิ้นสุดลงตาม รัฐธรรมนูญมาตรา 170 นะครับวรรค 1 อนุมาตรา 5 นะครับแต่เรื่องนี้ มันไม่จบลง แค่การสิ้นสุดของความเป็นรัฐมนตรีทั้งรายเสียคุณศักดิ์สยามก็ ออกมาจากคณะรัฐมนตรีตั้งแต่การเลือกตั้งเป็นการทั่วไปเมื่อต้นปี 66 ที่ผ่านมาอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันผูกพัน ต่อทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นศาลเป็นองค์กรอิสระหรือหน่วยงานอื่นใดนะครับงั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้เป็นที่สุดแล้วเนี่ย ก็ย่อมจะผูกพันหน่วยงานอิสระอย่างปปช.ด้วยนะครับซึ่งการที่คุณศักดิ์สยาม ได้นำเสนอบัญชีทรัพย์สินหนี้สินมายังปปช.นะครับก็ชี้ให้เห็นว่าตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ให้เห็นว่า เป็นการแสดงหนี้สินทรัพย์สินอันเป็นเท็จนะครับโดยชัดเจนเพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณศักดิ์สยามยังคงเป็นหุ้น หรือเจ้าของหุ้นที่แท้จริงนะของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นนะครับงั้น ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของ การดำเนินการแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จรวมทั้งประเด็นในเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรม ด้วยนะครับซึ่งก็น่าจะเข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงในหลายๆข้อนะครับซึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญเองก็ได้มี มาตรฐาน ออกมาชัดเจนหลายนะฮะตั้งนานแล้วงั้นเรื่องนี้ก็เลยจำเป็นที่ต้องให้ทางปปช.ลงดาบนะฮะที่2กับคุณศักดิ์สยามชิดชอบต่อไปซึ่งแน่นอนเมื่อปปช.ได้ดำเนินการนะฮะตามคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาชัดเจนแล้วเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปดำเนินการเอาผิดและลงโทษคุณศักดิ์สยามต่อไปซึ่งแน่นอนครับก็อาจจะต้องมีการเว้นวรรคทางการเมืองไม่ใช่แค่ปี2ปีนะฮะอาจจะต้องเป็น10 ปีนะครับซึ่งก็หมดสิ้นอนาคตทางการเมืองของคุณศักดิ์สยามต่อไปแต่นอกจากไม้ดาบ2นี้เรายังมีดาบ3ดาบ4ดาบ5ตามมาอีกนะฮะเพราะว่ากรณีเยี่ยงนี้เนี่ย เราไม่ควรให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อนักการเมืองหรือพรรคการเมืองอื่นๆต่อไปนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นนักการเมืองก็จะใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองนะฮะหลบเลี่ยงการแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินแล้วก็ให้นอมินีมาดำเนินการในขณะที่ตัวเองมีอำนาจในกระทรวงทบวงกรมแล้วก็สามารถเข้ามาประมูลงานแข่งกับ บุคคลอื่นๆที่ทำให้รัฐเสียหายได้นี่ก็เป็นประเด็นหรือพอยสำคัญที่ทำให้องค์การรักชาติรักแผ่นดินต้องนำความมายื่นร้องต่อปปช.ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดต่อไปครับ
ดาบสองที่ว่านี้แค่การดำรงตำแหน่งทางการเมืองของคุณศักดิ์สยาม แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการ โยงมาถึงยุบพรรคภูมิใจไทย
ยุบพรรคต้องเป็นหน้าที่ของกกต.ฮะ นี่ต้องเรื่องเอาเรื่องของตัวคุณศักดิ์สยามก่อน
คุณศรีสุวรรณจะเคลื่อน แล้วในส่วนของยุบพรรคนี่คุณศรีสุวรรณจะขับเคลื่อนด้วยไหมคะ
ก็ต้องดำเนินการต่อไปผมบอกแล้วมันต้องมีไม้2แล้วต้องไม้3ไม้4ต่อไปนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับอำนาจของหน่วยงานที่จะดำเนินการนะครับ เพราะว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมันชัดเจนแล้วมันเป็นที่สุดผูกพันต่อหน่วยงานรัฐอื่นๆทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องงั้นหน่วยงานรัฐอื่นจะมาเฉยไฉไปอย่างอื่นคงไม่ได้แล้วล่ะ
นี้จะไปยื่นไม้สามกกตได้สักเมื่อไหร่
ก็น่าจะสัปดาห์หน้าครับ
สักครู่นะครับ
คุณศักดิ์สยามลาออกจากสสแล้วก็รัฐมนตรีแล้วเนี่ยค่ะ มันไม่จบเหรอคะ
ความผิดมันเกิดขึ้นในขณะที่ ดำรงตำแหน่ง
ตรงไม้นะครับตรงไม้
นะฮะ คือความผิดมันเกิดขึ้นในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับการลาออกจาก ตำแหน่งสสการลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะความผิดมันเกิดขึ้นในขณะที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งเป็นสสและเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะฮะผลมันผูกพันมาตั้งแต่การดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วครับ